สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม เทพยุทธ์ Put Your Hands Up นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกมตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับ สะดวกสบายมากๆ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Idle MMO RPG นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ไม่มีเวลาว่างเล่นก็สามารถเล่นได้ครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องกระดิกนิ้วก็สามารถเทพได้แล้วนะครับ คือคุณสามารถที่จะปล่อยไว้แบบนี้ คือตอนนี้ผมไม่ได้เอานิ้วจิ้มที่หน้าจอมือถือผมเลยนะ คือมันก็จะ run ไปเองตี monster ให้เองนะครับ คือคุณอาจจะไปทำงานไปประชุมไปเรียน หรือว่าทำกับข้าวอยู่หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็สามารถทำให้ตัวละครในเกมนี้เนี่ยอัปเกรดขึ้นได้นะครับ แล้วเวลาที่คุณว่างๆเนี่ยคุณก็ค่อยมาอัปเกรดตัวละครตามเมนูต่างๆข้างล่างนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดลานฝึกที่มีโหมดยิบย่อยข้างในอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมมี dungeon ต่างๆนะครับ โหมดตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกตัวละครได้แบบนี้นะครับเนี่ยเรามีตัวละครให้เลือกสรรมากมายนะครับ อย่างของผมเนี่ยปลดไว้อยู่แค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดพวกนี้นะครับ นี่เปลี่ยนของใส่ของให้มันเพื่อเพิ่มพลังค่าลบของมันนะครับผม แล้วก็มีปีกด้วย มีชีพจรด้วย อันนี้ก็สามารถอัพได้นะครับ ใครอยากอัพให้มันแข็งแกร่งขึ้น ค่าพลังเพิ่มขึ้นก็สามารถอัพได้แบบนี้เลยนะครับ มีศาสตราวุธด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีระบบอัปเกรดอาวุธครับ เนี่ยเราก็จะทำให้อาวุธของเราแข็งแกร่ง แล้วก็ค่าพลังลบของเราก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีอัญมณีด้วยนะครับ นี่ผนึกทีเดียวได้เลยครับ ง่ายมาก คือบางคนไม่มีเวลาดูไง ก็กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัพทีเดียวได้เลยง่ายมากครับ ตัวละครของคุณก็จะ เก่งขึ้นแบบเร็วมากๆเลยนะครับผมนี่ นะเรื่องของอุปกรณ์ก็อย่าลืมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก skill ด้วยครับผมตรงนี้ก็จะสามารถที่จะอัพ skill ได้ครับ ให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นแบบนี้นะครับ นอกจากการอัพ skill แล้วเนี่ยค่าพลังลบก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเนี่ยเป็นการอัพ skill หรือว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจกดทีละอันก็กดอัพทั้งหมดแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมอัพทั้งหมดแล้วก็รอมันเลเวลเพิ่มอะไรพวกนี้ปลดล็อกเพิ่มนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีบำเพ็ญอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็รับของรางวัลต่างๆ มากมาย ข้างบนเนี่ยก็จะมีค่าพลังลบเรามีเลเวลเรานะครับ มีเงินที่เราเหลืออยู่ว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบอกหมดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีพวกบอส มีพวก dungeon หรือว่ามีระบบ VIP ของเราว่าตอนนี้เราเป็น VIP 4 นะ ถ้าเกิดว่าเราอัพ VIP เพิ่มขึ้นอีกเนี่ย เราก็จะมีผลประโยชน์อะไรที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มี arena ด้วยนะครับ เผื่อจะไปประลองกับคนอื่นได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปประลองได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่สะดวกสบายมากๆนะครับ เหมาะกับมือถือด้วยนะครับ ผมเล่นสบายๆ ต่อให้คุณไม่ว่างคุณก็แค่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ตัวละครของคุณก็จะหาเงินมาให้คุณเอง หาอุปกรณ์สวมใส่มาให้คุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะครับ อย่าลืมครับ เทพยุทธ์ Put Your Hands Up ครับผม
Put your hands up หน้าไหนใครกล้าเผชิญเทพยุทธาเจอเข้ามาเลย say.